เร็วเร็วเอาเร็วนี่ มึงไม่เยอะหรอกกูเด็กกูก็เขิน ไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันดาราเลยคนดูแก้มเรา ได้เล่นหนึ่ง ใครป้ายมึง ไม่รู้ใครทำอะไรก็ได้นะคะแต่ว่า อย่าเลียด ถ้าการที่เธอรูปแบบนี้ ถ้าการที่เธอจะรูปเราแบบนี้น้องมันว่าได้ป่ะแต่เดี๋ยว สุดเลยนะครับ ได้ทุกฟุตได้ทุกช็อต อีกี้มันเป็นสกายไปกับผู้ไหวผู้พาสเกิร์ตของแท้ สุดๆอ่าฉัน
นี่มิลอนมิลอน
อ้าวใช่วันนี้มันเป็นเมลอนค่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอที่ริมน้ำดีกว่าเราพร้อมมากเลยนะตอนนี้เจอริมน้ำจ้า เข้าป่าด้วย แกยื่นให้ไปเลยสิคะ เฟลแถวข้าวสารสุดๆใครยังไม่อาบน้ำมากรุณาอาบตรงนี้ค่ะ ใครยังไม่อาบน้ำมากรุณาอาบตรงนี้ด่วนไอ้เหี้ยเหมาคนเลยอ่ะเหมาคนเลยอ่ะ โอ๊ยแหวกขนาดนี้แก้นะมึง เข้ามาแล้ววันนี้เสียงดีกว่า วันที่มา คนทั้งสุราษฎร์อยู่ที่ไลบรารี เยอะจัดอ่ะ ลาไปโดนขึ้นแล้วโทรตามด้วยนะ แววควันมั่งไหม เดี๋ยวดังอ่ะ โอ้ยเม่น เหม็นไรวะ โอ้ กูอยากเล่นอ่ะ ควันหมองไปหมดแล้ว แม่ไฟไหม้บัด ไฟไหม้ค่ะ เฮ้ยกูอยากเล่นอ่ะ เกิดสองพัน วันนี้นะคะทุกคนสงกรานต์วันแรกของเรา ทั้งที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยและอยู่เพื่อนก็ทักมาบอกว่าไปเล่นสงกรานต์โดยอีนี่ค่ะ ไอพิมพ์
แจกวับ
คนอื่นคุณได้
เราเราไม่เบาเลยอ่ะไหนบอกเมื่อกี้เขินอยู่ แจกวาร์ปแล้ว ได้เดี๋ยวไปแจกให้โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง กี่วันวะเล่น สิบเอ็ดถึง
สิบสิบเอ็ดถึงสิบห้า
สิบห้า เต็มเต็มไปเลยเดี๋ยวจะมีฟุตให้ดูทุกวัน walk week ปะไม่ week หรอก week ไม่ได้เพื่อนเป็นพยาบาลค่ะ <laughs> ไม่ว่างมาเล่นด้วย อะไรนะ
เราจะเต้นแล้วค่ะทุกคน
โอ้ย มากับใครมากับใคร
มาคนเดียวเอ้ยมากับเพื่อน
แล้วที่นั่งอยู่
มากับเพื่อนค่ะทุกคน
เร็วเร็วเอาเร็ว
เดี๋ยวนี่ เราก็เยอะแบบกูเด็กกูก็เขิน ไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันดาราเลย
สงครามกำลังเริ่มแล้วครับสงครามกำลังเริ่มแล้วครับ
เยี่ยนอย่างไร
ก่อนเราลงเพลงเออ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  ไม่เปียกไม่กลับ พร้อมมายังพร้อมมายัง
ไม่พอ
กาแฟพร้อมไหม
ครับต้องพร้อมแล้วครับ
ปีนี้เราจะได้เปียกกันที่ริมน้ำนะคะเนื่องจากปีที่แล้วมาวันแรกแล้วกูไม่เปียก ปีนี้กูได้เปียกแล้ว แกดูดิ
กลัวโดนน้ำและฉี่แตกอะค่ะ
ฮะ
เพราะตอนนี้ปวดฉี่มาก
บอกแล้วว่า พอเปียกปุ๊บเยี่ยวเลย <laughs> อย่าไปหยอง เราอย่าไปหยองกับอะไร
เรายังแห้ง
เลิศอยากได้คนหล่อๆป้ายไม่ใช่เหรอ
กว่าจะถึงตอนนั้น
<laughs> เละตั้งแต่ตอนนี้ยังยังไม่โดนเพราะเขาเล่นกันอีกฝั่งแล้วเราก็เดินกันอีกฝั่งหนึ่งเดินทำไม มึงบุรพา บุรพา มีบุรพาด้วยค่ะ
ไม่ต้องก็ได้เปิดมา ก็อยากใส่อ่ะซื้อได้ซื้อก่อน
เอา กาแฟ เฮ้อ เรียบร้อย มึงต้องซื้อตัวแม่
กูสแกนทั้งไอ้นี้ได้ไหมวะ
หรือว่า ปะแป้งฟรี
ไม่เอา ทำไมต้องเอาแบบมีเขียนนะ
เขาจะได้รู้ไหมมึงเอาวันที่โสดดิ
ธรรมดาสามสิบนะลูก ไม่เอาแบบนี้น่ารักกว่า
หรือว่ากูต้องซื้อแว่นใหม่เหมือนกัน
แรงก่อนดิ
โอเค
ได้ไหม
สวย เอาแบบปกติ
อ๋อแบบไม่มีไอ้นี่เหรอ แล้วมันจะไปเฟี้ยวอะไร
ไม่ชอบแบบเฟี้ยวๆพอดีใส่ไว้แล้วให้พ่อไปตัดหญ้าต่อ
เปิดกล้องให้กูดูดิ
สวย สวยเลย
โอเคสวยก็สวยพอแล้ว
โอเค เราตังทอนก่อนอย่าพึ่ง แม่กลัวตังเหรอ
มันไม่ติดผมอยู่นะมันเลยติด คนดูแก้มเรา ได้เล่นหนึ่ง
อ๋อใครป้ายมึง ไม่รู้ใครทำอะไรก็ได้นะคะแต่ว่า อย่าเลียด โอ้ โอ้ยน้ำแข็ง ของค่ะ ถ้าการที่เธอรูปแบบนี้ ถ้าการที่เธอจะรูปเราแบบนี้ มึงชิบหายแล้วมึงเดี๋ยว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 
ไม่ได้ ไอ้เหี้ยละ
กูมีปัญหากับฟองกันน้ำทุกปีเลยปีที่แล้วก็ขาดแล้วผู้ชายป้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปใหญ่เลย
รีบเหรอ ริกริกมึงกูจะไม่เดินผ่านตรงนั้น ข้าวเจ้าอยู่ไหนอ่ะและเหี้ยแป้งเหลวมาก แป้งโคตรเหลวเลยใส่น้ำมากี่เท่าไหร่เดี๋ยว เรากูมามีคนป้ายไหมฮะว่าผัวไป ขอบคุณค่ะ เธอโปรดรู้ไว้ถ้าเราเดินกับผู้ชายคือเพื่อนเราทุกคน ไม่ใช่แฟนกู ดงคนของแท้ คือข้างนอกที่มันไม่มีคนว่าคนมาอยู่ไหนนี่ไง ครับน้องมันว่าได้ว่าแต่เดียว สุดเลยครับ
น่าถ่ายรูปสวยแต่ว่าไม่ได้อะ
จับคิ้วกูหาย เหี้ยคิ้วหาย ว่ามันเล่นหลงตา สุราษฎร์เขาเอาสุดเกินครับ เฮียไปเลยครับป้า คิดถึงพี่ที่เธออยู่ข้างบ้าน มึงไปหาที่ไม่มีคนเห็น ตอนนี้อายคน ไปเราจะไปเต้นแล้วนะ คนเยอะเกิน เยอะจัดอ่ะ คิ้วหายเหรอ ค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แป๊บนึงนะคะเน็ตกำลังอัพ
ส่วนถ้าน้องเหงามาเดินกับพี่ครับ เฮียคนหาว่าผัวกูมาเลย จ่ายไปก่อนเนาะ
เหยียดแม่ข้าวไม่ได้
ป้าผาม มึงเหยียบตีน
คนดัง
อีสัตว์เหยียบตีน
โดมันเข้าไม่ได้
ก็คือเหยียบกันเอง กูต้องจ่ายใช่ไหม วันที่สามของเรานะคะ ข้างร้านชง ถักเบียร์เหมือนเดิม ตั้งด่านครับ ยืนนี่นะแบบ ยาวเออ สรุปต้องยืน วันนี้ไม่ได้มาในธีมสกอยนะคะ วุ่นวาย ไม่ได้ถ่ายดีหรอก ขอถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งจ้า ไปยืนด้านนอกดีกว่ามันน่าจะสนุกกว่าตรงนี้ เครื่องเสียงทำมาตั้งแพง ทำไมไม่เดินมา
ฉันเบียดแล้วไม่หันมาฉันอายคนมา
เอาให้แล้วอย่าไปด้วย
ไอ้เรื่องไม่อ่านข้อสอนว่าเขาพูดได้แล้วเนี่ย
เศร้ามาก
ตอนนี้ไอ้จิ้งรีดมากันจิ้งรีดไปดับเมีย สวัสดีค่ะ เตะได้ปะ
เฮ้ยอย่า กูขี้เกียจล้าง
เจอกันอีกนะ
อยู่ อยู่ไม่มีรถไป
โอ้
ไอ้อยู่กันตรงนี้ก่อนไม่ได้เหรอเศร้ามากเลยนะ
เพื่อนฉันอยู่ที่ร้านหมดแล้วนี่
กูไม่มีรถ
เอามาดื้อ
ถ้ามีรถกูไปแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะเรามาเพื่อนๆนะคะ จะเอากล้องไปลุยน้ำอ่ะ
ก็เนี่ยลุยอยู่เมื่อกี้
เอาจุ่มน้ำอ่ะ
ได้ แต่ไม่ใช่หนักสกปรกนะ
จบนะคะแม่มยืมปืนชีน้ำดิ
อยากไปด้วยกูอยากไปด้วยเอากูไปด้วยได้ไหม
เฮ้ยปืนชีน้ำแล้วแวว
กูไม่มีเพื่อนมึง
มึงมีแต่คนคิดว่ากูเป็นผู้อาโมนีผู้น้อย
ถ้าเด็กกับกูมันจะเหมือนว่ะ
น้อยกว่า ยิงให้แม่งตายหมดเลยสัตว์
ไม่มีน้ำ
เจอกันในน้ำ มีโอชา
อีดอกมึงเอาแป้งเย็นมาป้ายหน้ากู
ถูก
เยี่ยมมาก
โอ้ย
ขับรถกันดีๆนะระวังตำรวจนะจ๊ะซ้อนสามมาน้องอุ้ยชอบมากเลย สกอยมากเลยมึง
เจอกัน
จ้าขับรถดีๆจอบกูเล่นคนเดียวเหมือนเดิมเพื่อนกูไปแล้ว เศร้า ชีวิตนี้เศร้าทุกอย่าง ได้ทุกฟุตได้ทุกช็อต มาเมียมาเลยไอ มาค่ะทุกคนเพื่อนมาแล้วยี่ ว้าว ไอ้เหี้ยกูลง ยูทูบ
เอา
เอาไว้
โดโดโดมิลลิห้าแต่
เหี้ยมาก อีกี้มันเป็นสกายไปกับผู้ไหวผู้พาสเกิร์ตของแท้ สุดๆอ่าฉัน
ได้นี่มิลอนมิลอน
อ้าวใช่วันนี้มันเป็นเมลอนค่ะ ไป
มาสองนาทีเลยบร
ไป โอ้สิบสองนาทีอะไรกูเปิดหน้ากูเปิดหน้ากาดูสิบรอบมึงครึ่งชั่วโมงค่ะ
ไม่พารถเลย
โอเคให้อภัยได้โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ริมน้ำดีกว่าเราพร้อมมากเลยนะตอนนี้เอาของมาครบแล้วใช่เจอริมน้ำจ้า เข้ามาเลย ทำไมต้องเล่นแป้งอันเนี้ย
ติดดี มันติดดีครับ
สาวๆไม่ชอบนะรู้หรือเปล่า
สงกรานต์สมใจ
ไอ้สาวๆเขาไม่ชอบนะแป้งอันเนี้ย เยี่ยมมาก
แต่คืนถือแป้งนึงก็ทุกแยงแต่ทุกกวักแป้งเองมาไปนะ
อุ้ยหน้าแดงมาก ใส่เสื้อขาวเดี๋ยวมันจะมาดูกันว่ามันจะยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมไหมเราจะได้ทิ้งหรือเปล่า ทำไมเราไม่เอาน้ำแข็งมาวะ มากับพี่นะไม่ใช่แฟน อ้าว
สักครู่ขอกั้นหน่อยพอดีเอารถเข้าไปเทียบหน่อยครับเดี๋ยวได้เปิดเสียงให้
ยิงได้ยิงได้ แล้วเราก็จะเจอคนรู้จักเยอะอีกแล้ว แกยื่นให้ไปเลยสิคะ ไอ้ก๊อฟให้ ก๊อฟอยู่ไหน อ้าว เออได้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  ค่ะ ยื่นไปเลยค่ะ วันนี้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวน้ำอะไรทั้งสิ้น นำดิ คุณว่าอาบน้ำพ่น ล้างหน้าไปเลย โอ้ยหายใจไม่ทันมันดำน้ำอยู่เลยอ่ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำเลย เปินพังหน่อย เปินพัง ไม่คุ้มเลยร้อยหนึ่ง ได้ยิงไม่กี่ที พังแล้ว เขาโกรธอะไรกูปะวะ วันที่สี่ของเรานะคะ ตรอกจุฬาแล้วก็เดี๋ยวไปไลบรารีต่อไปดูพาราดอกนี่มาสกอยสองคน
Walk week ค่ะ
<laughs>
Walk week
วีคแบบไหนไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่จะถึงตรอกเนี่ย ชุดนี้ชุดเดิมชุดของปีที่แล้ว เอามาแค่นี้ เดี๋ยวไปดูตรอกจุฬากันดีกว่า ที่เขาบอกว่า taste ดีอยู่เยอะ เราจะได้เจอ taste ดีกันไหม ไป เฟลแถวข้าวสารสดๆ
ไม่เราไม่มานี่ตั้งแต่แรกวะ
เขาเพิ่งมีเมื่อวานนะคะงานอ่ะ อีดอกเปียกไม่เหลือ ไปนาซุกี้ไปนาซุกี้ เจ้าแม่สตอรี่ ชุ่มฉ่ำ ฉ่ำเลย
ยังไม่ได้เลยบารี่ที่นี่มีอยู่ชุ่มฉ่ำมาเลย
กู กูนึกว่าอยู่สีลมเฮีย
มีฟองด้วยอ่ะ เออแบบนั้นแหละ
ยิงขึ้นวัน มีปาร์ตี้โฟมด้วย ใครยังไม่อาบน้ำมากรุณาอาบตรงนี้ค่ะ ใครยังไม่อาบน้ำมากรุณาอาบตรงนี้ด่วน
ปัดแย่ชนปัดแย่ชนช้ำจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยเหมาคนเลยอ่ะเหมาคนเลยอ่ะ สุราษฎร์ก็มีนะเว้ยตอกจุฬาไม่ได้มีแค่กรุงเทพ โอ้ยแหวกขนาดนี้แก้เถอะมึง
อ่ะไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันเจอกันเจ้า
โอเคไล่ไล่บารี่ไปเป้า
ฮะ
ไล่บารี่ไปไป
ไม่น่าได้ไปนะยิ้วนี่ยาวนี่โอ้นี่หนังแน่เลย
ออกมาจากตรอกแล้วค่ะ เบียดเกิน ไม่ไหว
ยี่สิบนาทีไม่เกินจริง
อืมเข้าไปแค่ไม่ถึงยี่สิบนาทีได้ซ้ำ แล้วก็เดินออกมาสิบกว่านาทีเอง แล้วก็ตอนนี้เราข้าวไข่เจียวค่ะ ร้านนี้เลย หัวโค้งตรงไหนไม่รู้
ทรงทรงเหนื่อย
ใช่เป็นวัยรุ่น
โอ้โห เคยที่ไหนนี่
หัวโค้งไหนไม่รู้ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยว เจอกันไลบรารีอีกทีนึงขอกินข้าวก่อนเติมพลังก่อนอย่าใครปวดขี้กูตีนะ
พิมพ์พิมพ์ปวดเยอะยังไม่ได้เยอะเธอ
ปวด ปวดขี้กันด้วยนะบอก ไม่ใช่ไปถึงอีดอกมึงปวดขี้ไม่เอานะ เข้ามาแล้วได้แบรนด์แล้ว เราแม่จะถ่าย story up ก่อน เกะกะอีสัตว์ ค่อยเดินแบบเนี้ยมาทางไหนมา เลย มาตอนจังหวะแล้วก็ ดีเจลงพอดี รอพาราดอกขึ้นวันนี้ วันนี้จะมาลงน้ำค่ะ อุ้ยหน้าฟ้ามากเลย
หัวราปะ
ไม่ตัวนั่นน่ะที่บอก
มาเล่นตั้งนาน อวตารเหรอ
เออเอามาตั้ง กูบอกกูชวนมาตั้งแต่วันแรกที่เขาจัดแล้วมึงไม่มากับกู
ไม่รู้ไงไม่รู้ไม่รู้ไม่
นี่ยัง
ไม่พอพอบัตรีด้วยเลยมาไง
จบแล้วค่ะ
นี่เพลงรับนี่อย่างมัน สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ เอือดเป็ดเล็ดเม็ด
พร้อมโทรศัพท์ตายนะคะ ยังยังยัง
คือ ถ้า
ส่งฮิวเนี่ย
ถ้าให้รีวิวก็คือ หันลำโพงให้ดีหน่อย
อะไรนะ
มันไม่ได้ยินเสียง
เออให้เสียงนั้นเนาะ
คือเสียงกลองกับเบสกีตาร์ทุกอย่างได้ยินหมดยกเว้นเสียงนักร้องค่ะพูดตามตรงถ้าเจ้าของงานมาดูนะคะขอโทษที่ติแต่ว่า ติเพื่อปีหน้าคุณจะได้ทำใหม่ให้ดีเพราะวันนี้มันไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยเสียงดีเจก็ไม่ได้ยินมันได้ยินแค่จังหวะดนตรีอะ ขนาดเมื่อกี้เปิดมิลลิกูยังไม่รู้เลยมันเป็นมิลลิ
ปีหน้าจะได้มาอีก
ปีปีหน้านะคะเอาใหม่เดี๋ยวปีหน้ามา โอเควันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่สี่
สิบสี่
วันที่สี่
อ๋อที่สี่ของอะไรอะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อุ้ยฉันเล่นมาแล้วสี่วันก็ประมาณสี่ห้าวันนะคะที่เล่นกันกลับแล้ว เอือดคำเดียวเลย เจอกันใหม่วันอื่น
วันอื่น
<laughs> ถ้าถ้ายังมีต่อเจอกันใหม่ วันไหลคือสุดท้ายคนนักสุราษฎร์ธานีได้อยู่ที่ไลบรารีแล้วค่ะรีวิวคน เป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่ เดี๋ยวให้ดู แถวยาวถึงไอ้นั่นอะย่างเนยอะพอที่คนเยอะเกินอะวันนี้บัตรฟรีด้วยแหละเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้มา ไม่เหมือน เข้ามาแล้ววันนี้เสียงดีกว่า วันที่มา คนทั้งสุราษฎร์อยู่ที่ไลบรารี เยอะจัดอะ ดังไม่ดัง ไปลองล่างน้องเข้าไปก่อน แล้วไปโดนขึ้นแล้วโทรตามด้วยนะ แววควันมั่งไหม เดี๋ยวดังอ่ะ โอ้ยเม่น เหม็นไรวะ กูอยากเล่นน่ะ ควันหมองไปหมดแล้วยังไม่ไฟไหม้บัด ไฟไหม้ค่ะ เฮ้ยกูอยากเล่นอ่ะ เล่นที่อะไร แล้วถ่ายคลิป ไอ้แม่มืดไม่เห็นอะไรเลย ลำโนขึ้นได้แล้วค่ะ สองพันค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ see you
เห็นชัดเลยนะตรงเนี้ย
<laughs> บอกเลยว่าลาบานูนสุดมากสุดไหมมึง
สุดค่ะจะหลับแล้ว
<laughs> สุดเกิน
ไปทางนู้น
สงกรานต์เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะจ๊ะ see you.